ตามรายงานของกองทัพเรือยูเครนรายงานว่ารัสเซียเพิ่มจำนวนเรือบรรทุกขีปนาวุธที่ประจำอยู่ในทะเลดำเป็น2เท่าทำให้ภัยคุกคามจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธร่อนอย่างคาลิบเพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับพื้นที่ทะเลดำตอนนี้กลับมาเป็นที่สนใจมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่อเมริกานี่แหละครับส่งสัญญาณการยกเลิกการคว่ำบาตรโดยนำสนธิสัญญาเรื่องพืชเกษตรและปุ๋ยเคมีนี่แหละครับมาเป็นต้นทางเป็นข้ออ้างเรื่องการยกเลิกการกีดกันการค้าหรือว่ายกเลิกการ sanction ให้กับรัสเซียซึ่งเป้าหมายจริงๆของปูตินนั้นก็คือต้องการให้จำกัดการโจมตีในพื้นที่ทะเลดำหรือให้พื้นที่ทะเลดำนี่แหละครับเป็นเขตการหยุดยิงซึ่งกองทัพรัสเซียอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดในโลกนั้นต้องถูกจำกัดจากกองเรือไร้คนขับมากูล่านะครับรวมถึง Sea Baby ของกองทัพเรือยูเครนซึ่งก็ไม่รู้ว่ารัสเซียนี่แหละครับยังจะกล้าสู้หน้ากองทัพเรือนานาชาติได้ยังไงท่านผู้ฟังครับการยกเลิกหรือว่าการจำกัดการใช้อาวุธในทะเลดำนี่แหละครับก็จะทำให้ไปจำกัดการโจมตีของกองเรือไร้คนขับของยูเครนอันจะเป็นผลทำให้กองเรือรัสเซียนี่แหละครับมีอิสระในการเคลื่อนไหวในทะเลดำและก็แคว้นไครเมียมากขึ้นท่านผู้ฟังครับรัสเซียพยายามที่จะรื้อฟื้นอิทธิพลของกองเรือทะเลดำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงสถาปนาท่าเรือที่เซวัสโตโพลขึ้นมาใหม่หลังจากที่ต้องย้ายออกจากฐานทัพเรือและก็กองเรือทั้งหมดนี่แหละครับออกไปจากพื้นที่ทะเลดำเมื่อเกือบ2ปีที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับการแผ่อิทธิพลของกองทัพเรือมาในพื้นที่ทะเลดำเพิ่มขึ้นนั้นมันจะทำให้ความต้องการในการยึดพื้นที่ของยูเครนที่ ต้องการที่จะยึดถึงพื้นที่ทั้งหมดของพื้นที่ของยูเครนไล่ตั้งแต่โดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียนี่เลยครับปูตินต้องการที่จะยึดแคว้นโอเดสซาเพิ่มขึ้นอีกแคว้นหนึ่งซึ่งเป็นทางออกทะเลทางสุดท้ายของยูเครนซึ่งยูเครนนั้นก็คงไม่ยอมแน่ๆเพราะว่าถ้าเผื่อรัสเซียยึดโอเดสซาไปนี่เลยครับยูเครนแล้วจะเอาทางออกทางที่ไหนไปออกทะเลนั่นหมายความว่าปูตินนั้น ต้องการเพื่อการยึดยูเครนให้ได้และก็ต้องการยึดยุโรปในโอกาสต่อไปนั่นก็คือเป้าหมายของยูเครนที่จะยึดพื้นที่ล้อมรอบยูเครนให้หมดนะครับเพื่อกดดันให้ยูเครนยอมอยู่ในอิทธิพลของรัสเซียนั่นหมายความว่าทรัมป์กำลังจะทำให้ฝันของปูตินเป็นจริงขึ้นอีกครั้งซึ่งก็คงต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรบางอย่างกันเพราะว่า ทรัมป์เองก็ต้องการให้โลกนี่แหละครับได้จารึกชื่อของเขาไว้นะครับว่าเป็นผู้ทำให้สงครามรัสเซียยูเครนยุติลงเป็นผู้นำสันติภาพมาสู่บริเวณพื้นที่แถบนี้ทำให้ช่วงนี้นี่นะครับมันจึงมีความเคลื่อนไหวของเรือรบรัสเซียมากขึ้นทั้งเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำซึ่งก็เพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นก็คือการเปิด ตัวเรือดำน้ำลำใหม่ล่าสุดของรัสเซียท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองเรือรบรัสเซียนั้นเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่า รัสเซียเพิ่มจำนวนเรือบรรทุกขีปนาวุธประจำการในทะเลดำเพิ่มมากขึ้นเป็น2เท่า ทำให้ภัยคุกคามจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธล่อนคาลิบนี่นะครับเพิ่มขึ้นอีกมากตามรายงานของกองทัพเรือยูเครนท่านผู้ฟังครับเมื่อเช้าวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองทัพเรือยูเครนรายงานนะครับว่าพบเรือรบรัสเซีย2ลำติดตั้งขีปนาวุธคาลิบในทะเลดำหลังจากที่เมื่อวานนี่แหละครับพบเพียงลำเดียวนั่นหมายความว่ารัสเซียตอนนี้กำลังเริ่มทยอยนำเรือรบที่บรรทุกขีปนาวุธได้นี่นะครับเข้ามาในพื้นที่ ทะเลดำมากขึ้นอันเนื่องมาจากสัญญาที่เกิดขึ้นสัญญาการหยุดยิงในทะเลดำนี่แหละครับมันกลายเป็นช่องว่างท่านผู้ฟังครับตามที่กองทัพเรือระบุนี่ครับเรือทั้งสองลำนี้นะครับมันมีศักยภาพที่จะยิงขีปนาวุธล่อนคาลิบได้สูงสุดถึง8ลูกหากมีการโจมตีพร้อมกันเกิดขึ้น ไม่มีการบันทึกการปรากฏตัวของกองทัพเรือรัสเซียในทะเลอาซอฟจนถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนี่แหละครับก็พบเรือรบรัสเซียอีก4ลำโดย3ลำนี่แหละครับสามารถติดตั้งขีปนาวุธล่อนคาลิบได้ซึ่งเรือทั้ง3ลำนี่แหละครับสามารถยิงขีปนาวุธได้รวมกันสูงสุดได้ถึง26ลูกนั่นหมายความว่าถ้าเรือจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนี่แหละครับมารวมกันกับเรือที่อยู่ในพื้นที่ทะเลดำนั่นหมายความว่ามันอาจจะต้องมีการโจมตีขนาดใหญ่เข้าไปในดินแดนของยูเครนอีกครั้งกองทัพเรือรายงานด้วยนะครับว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่นะครับมันมีเรือ2ลำแล่นผ่านช่องแคบเคิร์ดเข้าสู่ทะเลดำแต่ไม่มีลำใดนะครับแล่นไป ทางช่องแคบบอสฟอรัสขณะเดียวกันก็มีเรืออีก12ลำแล่นเข้าสู่ทะเลอาซอฟโดย5ลำเดินทางมาจากช่องแคบบอสฟอรัสช่องแคบบอสฟอรัสก็จะอยู่ในบริเวณประเทศตุรกีนี่แหละครับก็จะต่อออกไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นหมายความว่าเรือ2ลำ3ลำนี่แหละครับมันกำลังรอเรือที่จะมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมื่อมาสมทบกันนี่นะครับมันก็พร้อมปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่เข้าไปในดินแดนของยูเครนท่านผู้ฟังครับ การที่เรือบรรทุกขีปนาวุธของรัสเซียเข้ามาในพื้นที่ทะเลดำหลังจากที่มีการบังคับการหยุดยิงในทะเลดำนี่นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะหยุดโจมตีเพราะว่ารัสเซียนี่นะครับวางเงื่อนไขไว้แล้วว่าขอสงวนสิทธิ์ถ้าอเมริกาตะวันตกนี่นะครับยังไม่ยกเลิกการคว่ำบาตรเพราะฉะนั้นรัสเซียก็จะใช้ข้ออ้างข้อนี้เนี่ยครับช่องโหว่ข้อนี้ถ้าเผื่อมีการใช้ขีปนาวุธคาลิบโจมตียูเครนนี่นะครับรัสเซียก็จะอ้างสิทธิเรื่องนี้นี่นะครับหลังจากที่เนื่องจากที่อเมริกาตะวันตกยังไม่ยกเลิกการคว่ำบาตรเพราะฉะนั้นสัญญามันจึงยังไม่เกิดผลแต่ถ้าเผื่อยูเครนโจมตีรัสเซียนี่นะครับรัสเซียก็จะอ้างว่ายูเครนละเมิดสัญญาเรียกได้ว่าปูตินนี่แหละครับวางหมากหัวหมอเอาเปรียบไว้ทุกประตูก็ว่าได้นั่นคือสัญชาตญาณการเอารัดเอาเปรียบของปูตินที่มันมาจาก การสั่งสมประสบการณ์จากทีมผู้เฒ่าทั้งหลายที่มีการเจรจาเพราะฉะนั้นเงื่อนไขต่างๆที่มันออกมาช่วงนี้นี่แหละครับมันจึงงอกเป็นดอกเห็ดหมายความว่าเงื่อนไขที่มันเพิ่มขึ้นมานี่แหละครับอเมริกาเองก็ไม่รับรู้รัสเซียเองยูเครนเองก็ไม่รับรู้ว่ารัสเซียจะเอาข้ออ้างอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นปูตินตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังใช้ความกดดัน ต่างๆให้ทรัมป์นี่แหละครับยอมทำตามเงื่อนไขที่ปูตินต้องการแลกกับการยุติสงครามเรียกว่าตอนนี้ทรัมป์นี่เลยครับวิ่งหางจุกตูดเลยแหละครับทำตามข้อเรียกร้องของปูตินขณะเดียวกันหลังจากที่สนามบินทางยุทธศาสตร์เองเกล2ใน ภูมิภาคซาราตอฟซึ่งมันถูกโจมตีเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาอันเป็นผลทำให้คลังขีปนาวุธ KH-101 นี่เลยครับที่มีความสามารถในการโจมตีได้เกือบ 2 เดือนเพราะว่า KH-101 อยู่ในคลังอาวุธที่เองเกลนี่เลยครับมันมีจำนวนถึง 96 ลูกนั่นหมายความว่ามันสามารถใช้ในการโจมตีอย่างต่ำก็ 3 ครั้งแต่การที่ขีปนาวุธ 96 ลูกทั้งหมดนี่เลยครับมันถูกทำลายเรียกได้ว่ากลายเป็นเถ้าผงธุลีในชั่วพริบตามันทำให้แผนการโจมตีของยูเครนเนี่ยครับที่จะโจมตีเข้าไปในยูเครนของปูตินนั้นมันต้องผิดแผนไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีแผนสำรองเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าแผนสำรองมันมาออกที่ทางทะเลหลังจากที่มีเงื่อนไขเรื่องการจำกัดการหยุดยิงการยุติการหยุดยิงในพื้นที่ทะเลดำนี่เลยครับกลายเป็นช่องว่างสำคัญ ที่ปูตินนี่แหละครับจะสามารถเคลื่อนเรือรบออกมาพื้นที่ทะเลดำได้เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของเรือรบใน มาพื้นที่ในทะเลดำนั้นหมายความว่ารัสเซียกำลังจะมีการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในพื้นที่ของยูเครนคาดหมายนะครับว่าถ้าเกิดมีการโจมตีพื้นที่โอเดสซานี่เลยครับซาโปริเซียเคอร์ซอนแถวนี้นี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่เป้าหมายในการโจมตีเพราะว่า รัสเซียนั้นก็ต้องการที่จะโจมตีให้ย่อยยับมากที่สุดถล่มให้พังแล้วค่อยเจรจานี่ก็คือเงื่อนไขของปูตินที่ต้องการในการที่จะโจมตีกดดันยูเครนต่อไปโดยอาศัยช่องโหว่เรื่องสัญญาการหยุดยิงในทะเลดำนี่แหละครับเป็นช่องโหว่ในการเคลื่อนกำลังพลลองดูนะครับลองดูนะครับถ้าเผื่อ 2-3 วันต่อจากนี้ไปมีการเคลื่อนกำลังทหาร เรือบรรทุกขีปนาวุธจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยครับผ่านช่องแคบตุรกีเข้ามารวมฝูงกับกองเรือที่กำลังรออยู่ในทะเลดำตอนนี้ 2-3 ลำนี่นะครับคาดหมายนะครับว่ามันก็คงมีการโจมตีเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่ารัสเซียจะทำตามแผนที่เรากล่าวไว้หรือไม่แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ